มีฝรั่งชุดสุดท้ายนะครับที่ผมสั่งไปนะครับผมเป็นฝรั่งไปที่สวนกันเลยนะครับผมแล้วจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในสภาพเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องทำใจนะครับการขนส่งนะครับการขนส่งต้นไม้นะครับถ้าใช้เวลาหลายวันผมแกะให้ดูแล้วจะรีวิวให้ดูนะครับว่าสภาพการบรรไปที่สวนกันเลยนะครับผมแล้วจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในสภาพเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องทำใจนะครับการขนส่งนะครับการขนส่งต้นไม้นะครับถ้าใช้เวลาหลายวันวันศุกร์นะครับใช้เวลาประมาณสี่วันนะครับข้างในก็ น่าจะไปร่วงบ้างนะครับแต่รากยังดีอยู่ก็ไม่น่ากลัวนะครับผมยังไงแล้วเดี๋ยว พันนะครับ ซุยมี่นะครับผมหรือเรียกอย่างหนึ่งคือ สายน้ำผึ้งนะครับสวัสดีครับพี่ ครับผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม อาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับเวลาเราปลูกนะครับดีมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกอาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับเวลาเราปลูกนะครับดีมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูก บริการส่งจากแฟลตนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณครับ มีกล่องเดียวใช่ไหมพี่ โอเคครับผม สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี วันนี้นะครับก็มีฝรั่งชุดสุดท้ายนะครับที่ผมสั่งไปนะครับผมเป็นฝรั่งบุรีนะครับผม นี่ครับก็พอดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฝน ไม่ตกชุกเท่าช่วงนี้ก็ฝนมันก็จะห่างไปแล้วนะครับถ้าฝนตกมาก็ไม่น่ากลัวนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเอาฝรั่งจุแล้วก็ขนส่งมาถึงนี่สี่วันเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ต้องขอฝากทุกๆท่านนะครับช่วยติดตามนะครับแล้วก็รับชมคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม โอเคครับเอาเอาใส่รถเลยพี่ขอบคุณมากๆครับพี่พี่ วันนี้ก็ได้ พี่แฟตนะครับพี่แฟตมาส่งนะครับผมเป็น โอเคครับเอาเอาใส่รถเลยพี่ขอบคุณมากๆครับพี่พี่ วันนี้ก็ได้ พี่แฟตนะครับพี่แฟตมาส่งนะครับผมเป็นบุรีนะครับผม นี่ครับก็พอดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฝน ไม่ตกชุกเท่า สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี วันนี้นะครับก็มีฝรั่งชุดสุดท้ายนะครับที่ผมสั่งไปนะครับผมเป็นฝรั่งที่วันศุกร์นะครับใช้เวลาประมาณสี่วันนะครับข้างในก็ น่าจะไปร่วงบ้างนะครับแต่รากยังดีอยู่ก็ไม่น่ากลัวนะครับผมยังไงแล้วเดี๋ยว ผมแกะให้ดูแล้วจะรีวิวให้ดูนะครับว่าสภาพการบรรจุแล้วก็ขนส่งมาถึงนี่สี่วันเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ต้องขอฝากทุกๆท่านนะครับช่วยติดตามนะครับแล้วก็รับชมคลิปด้วยนะครับข้างในมันอาจจะแห้งเหี่ยวนะครับใบนะครับเพราะว่ามันมีความร้อนแล้วก็ความชื้นอยู่ข้างในนะครับผมแดดก็ร้อนด้วยนะครับอันนี้ผมสั่งมาตั้งแต่วันอังคารนะครับมาถึงนี่วันศุกร์นะครับใช้เวลาประมาณสี่วันนะครับข้างในก็ น่าจะไปร่วงบ้างนะครับแต่รากยังดีอยู่ก็ไม่น่ากลัวนะครับผมยังไงแล้วเดี๋ยวจุแล้วก็ขนส่งมาถึงนี่สี่วันเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ต้องขอฝากทุกๆท่านนะครับช่วยติดตามนะครับแล้วก็รับชมคลิปดู สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี วันนี้นะครับก็มีฝรั่งชุดสุดท้ายนะครับที่ผมสั่งไปนะครับผมเป็นฝรั่งนะครับข้างในมันอาจจะแห้งเหี่ยวนะครับใบนะครับเพราะว่ามันมีความร้อนแล้วก็ความชื้นอยู่ข้างในนะครับผมแดดก็ร้อนด้วยนะครับอันนี้ผมสั่งมาตั้งแต่วันอังคารนะครับมาถึงนี่เคครับนี่อยู่ถูกต้องนะครับมาจากราชบุรีนะครับผมฝรั่ง กิ่งตอนนะครับชำถุงแล้วนะครับมาจากราชเคครับนี่อยู่ถูกต้องนะครับมาจากราชบุรีนะครับผมฝรั่ง กิ่งตอนนะครับชำถุงแล้วนะครับมาจากราชด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมโอเคครับนี่อยู่ถูกต้องนะครับมาจากราชบุรีนะครับผมฝรั่ง กิ่งตอนนะครับชำถุงแล้วนะครับมาจากราชพันธุ์นะครับ ซุยมี่นะครับผมหรือเรียกอย่างหนึ่งคือ สายน้ำผึ้งนะครับสวัสดีครับพี่ ครับผม เดี๋ยวดูครับว่ามาจากที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับว่ามาจากที่ไหน ชื่อวินัยนะครับผมไปที่สวนกันเลยนะครับผมแล้วจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในสภาพเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องทำใจนะครับการขนส่งนะครับการขนส่งต้นไม้นะครับถ้าใช้เวลาหลายวัน บริการส่งจากแฟลตนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณครับ มีกล่องเดียวใช่ไหมพี่ โอเคครับผมช่วงนี้ก็ฝนมันก็จะห่างไปแล้วนะครับถ้าฝนตกมาก็ไม่น่ากลัวนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเอาฝรั่งด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม อาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับเวลาเราปลูกนะครับดีมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกเท่าไหร่นะครับตอนนี้มันห่างไปแล้วนะครับฝนห่างไปแล้วประมาณสองอาทิตย์นะครับผม ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมถ้าถ้ามันดินมีความชื้นมากๆนะครับมีกล่องเดียวนะครับผม นี่ครับ อ่า เท่าไหร่นะครับตอนนี้มันห่างไปแล้วนะครับฝนห่างไปแล้วประมาณสองอาทิตย์นะครับผม ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมถ้าถ้ามันดินมีความชื้นมากๆนะครับ พันธุ์นะครับ ซุยมี่นะครับผมหรือเรียกอย่างหนึ่งคือ สายน้ำผึ้งนะครับสวัสดีครับพี่ ครับผม อาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับเวลาเราปลูกนะครับดีมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกมีกล่องเดียวนะครับผม นี่ครับ อ่า บุรีนะครับผม นี่ครับก็พอดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฝน ไม่ตกชุกบุรีนะครับผม นี่ครับก็พอดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฝน ไม่ตกชุกเท่า เดี๋ยวดูครับว่ามาจากที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับว่ามาจากที่ไหน ชื่อวินัยนะครับ ผมแกะให้ดูแล้วจะรีวิวให้ดูนะครับว่าสภาพการบรรจุแล้วก็ขนส่งมาถึงนี่สี่วันเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ต้องขอฝากทุกๆท่านนะครับช่วยติดตามนะครับแล้วก็รับชมคลิปด้วยช่วงนี้ก็ฝนมันก็จะห่างไปแล้วนะครับถ้าฝนตกมาก็ไม่น่ากลัวนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเอาฝรั่งนะครับข้างในมันอาจจะแห้งเหี่ยวนะครับใบนะครับเพราะว่ามันมีความร้อนแล้วก็ความชื้นอยู่ข้างในนะครับผมแดดก็ร้อนด้วยนะครับอันนี้ผมสั่งมาตั้งแต่วันอังคารนะครับมาถึงนี่ ผมแกะให้ดูแล้วจะรีวิวให้ดูนะครับว่าสภาพการบรรช่วงนี้ก็ฝนมันก็จะห่างไปแล้วนะครับถ้าฝนตกมาก็ไม่น่ากลัวนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเอาฝรั่ง บริการส่งจากแฟลตนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณครับ มีกล่องเดียวใช่ไหมพี่ โอเคครับผม โอเคครับเอาเอาใส่รถเลยพี่ขอบคุณมากๆครับพี่พี่ วันนี้ก็ได้ พี่แฟตนะครับพี่แฟตมาส่งนะครับผมเป็นบุรีนะครับผม นี่ครับก็พอดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฝน ไม่ตกชุกเท่าจุแล้วก็ขนส่งมาถึงนี่สี่วันเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ต้องขอฝากทุกๆท่านนะครับช่วยติดตามนะครับแล้วก็รับชมคลิปด้วยนะครับข้างในมันอาจจะแห้งเหี่ยวนะครับใบนะครับเพราะว่ามันมีความร้อนแล้วก็ความชื้นอยู่ข้างในนะครับผมแดดก็ร้อนด้วยนะครับอันนี้ผมสั่งมาตั้งแต่วันอังคารนะครับมาถึงนี่ โอเคครับเอาเอาใส่รถเลยพี่ขอบคุณมากๆครับพี่พี่ วันนี้ก็ได้ พี่แฟตนะครับพี่แฟตมาส่งนะครับผมเป็น บริการส่งจากแฟลตนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณครับ มีกล่องเดียวใช่ไหมพี่ โอเคครับผมผมแกะให้ดูแล้วจะรีวิวให้ดูนะครับว่าสภาพการบรรเท่าไหร่นะครับตอนนี้มันห่างไปแล้วนะครับฝนห่างไปแล้วประมาณสองอาทิตย์นะครับผม ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมถ้าถ้ามันดินมีความชื้นมากๆนะครับ บริการส่งจากแฟลตนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณครับ มีกล่องเดียวใช่ไหมพี่ โอเคครับผม สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี วันนี้นะครับก็มีฝรั่งชุดสุดท้ายนะครับที่ผมสั่งไปนะครับผมเป็นฝรั่งมีกล่องเดียวนะครับผม นี่ครับ อ่า อาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับเวลาเราปลูกนะครับดีมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูก บริการส่งจากแฟลตนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณครับ มีกล่องเดียวใช่ไหมพี่ โอเคครับผมจุแล้วก็ขนส่งมาถึงนี่สี่วันเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ต้องขอฝากทุกๆท่านนะครับช่วยติดตามนะครับแล้วก็รับชมคลิปดู สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี วันนี้นะครับก็มีฝรั่งชุดสุดท้ายนะครับที่ผมสั่งไปนะครับผมเป็นฝรั่ง เดี๋ยวดูครับว่ามาจากที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับว่ามาจากที่ไหน ชื่อวินัยนะครับโอ เคครับเอาเอาใส่รถเลยพี่ขอบคุณมากๆครับพี่พี่ วันนี้ก็ได้ พี่แฟดนะครับพี่แฟดมาส่งนะครับผมเป็น สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี วันนี้นะครับก็มีฝรั่งชุดสุดท้ายนะครับที่